วันนี้เราจะทำอะไรกันต่อดีนะ
ลงมาช่วยปลูกมันฝรั่งหน่อยแล้วเข้า
โบ้นายช่วยฉันดูน้องหมูหน่อยได้เปล่า
มาแล้วมาแล้วเข้าทางนี้อยากจะบอกว่ามันฝรั่งไม่พอกิน
ทำไมมันฝรั่งไม่พอกินน่ะ
ก็เขาเจริญเติบโตไม่ทัน
จริงด้วยสินะเพียก็ว่าแล้วทำไมมีคุณหมูต้องห้าคน
นี่เลยพี่ฝนมีวิธีแก้ไข
จะทำอะไรอ่ะ
เราจะต้องใส่ปุ๋ยลงไป
แต่ว่านั่นคือเมล็ดข้าวของพวกเรานะพี่ฝน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนปลูกใหม่ได้แต่ตอนนี้ไม่มีมันฝรั่งให้กับคุณหมูกินนะ
ปลูกใหม่ได้แล้วจะได้เมล็ดข้าวมางั้นเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วทำไงอ่ะ
ได้ปุ๋ยมาแค่หนึ่งชิ้นเองนะ
อืมงั้นก็เอาปุ๋ยไปปลูกปลูกมันฝรั่งเถอะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วคุณหมูไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวพี่ฝนจะหาอาหารมาให้
งั้นฝากพี่ฝนดูแลคุณหมูด้วยนะ
ได้เลย
งั้นพี่เอกจะมาทำอันนี้ดีกว่าเบ็ดตกปลาไม่พอถ้าทางจะต้องใช้ไม้มาทำสติ๊กเพิ่มซะแล้ว
ตอนนี้ได้มันฝรั่งเพิ่มจำนวนขึ้นมาแล้วนะ
ดีใจด้วยนะพี่ฝน
ดีมากเลยเราจะได้มีอาหารกินแล้วล่ะ
บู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 
นั่นทำอะไรมาอย่างนั้นเหรอ
พี่เอกจะทำเบ็ดตกปลาแล้วไปตกปลากับโบ้ฝั่งนู้นน่ะ
ตกปลาเหรอ
อืมไปตกปลา
ก็ดีเหมือนกันนะ
นั่นใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นลอล่านี่นะพี่ฝน
ลอล่าจริงด้วย
มาเร็วเข้าลอล่าอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ลอล่ารอพี่ฝนด้วย
พี่ฝนเตรียมปลามาด้วยนะ
ปลาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าลอล่าน่าจะชอบกินปลาเหมือนกับปุ๊กปิ๊กอ่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนพี่เอกจะไปไหนนะเรายังไม่มีปลาเลย
เพียงมีปลาอยู่แต่เป็นปลาย่าง
ปลาย่างเหรอ
ใช้ได้หรือเปล่านะลอล่า
เหมียว
เพียงมีปลามา
เหมียว
เพียงมีปลามาให้นะนี่แน่
เหมียว
เขาไม่กินปลาย่างงั้นเหรอ
ไม่กินปลาย่างเหรอ
เขาไม่กินปลาย่างพี่ฝน
ไม่เป็นไรพี่ฝนตัดสินใจถูกต้องแล้ว
ทำไรอ่ะ
ตอนนี้กำลังหาปลา
หาปลาอยู่ที่ไหน
อยู่ในน้ำ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในน้ำไง
เพียงมีเบ็ดตกปลาแล้วลงไปหาปลาทำไมอีกอ่ะ
ก็นี่ไงเราจะต้องว่ายน้ำหาปลาเพราะว่าเบ็ดตกปลาเขาจะตกปลาได้ช้า
ช้าตรงไหนมาแข่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่จะตกปลาให้ดู
ได้แหละ
เดี๋ยวจะโชว์ทักษะการตกปลาของพี่เอก
นี่เลยพี่ฝนกำลังจะไปอยู่นี่คือปลาแซลมอน
ไม่เห็นมีเลย
นี่ไงได้มาแล้ว
ไหน
นี่ไงอยู่ในมือ
นี่ไงปลาแซลมอนว่ายอยู่ตรงนี้สองโต
เนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนว่ายน้ำไปหา
ไปหาใครอ่ะ
ไปหาคุณปลา
จริงๆแล้วปลาตรงนี้ก็เยอะไม่ต้องทำเบ็ดตกก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงได้แล้ว
อืมได้ปลามาอีกแล้วเหรอ
ใช่สำเร็จแล้วล่ะ
นั่นนั่นนั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ตกได้ปลาปลากระเป้า
ปลาปลากระเป้าเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะตกใหม่ต้องได้ปลาแซลมอนแน่นอน
ลอล่าชอบกินปลาแซลมอนนะ
บูบูบู
พวกปิ๊กเบอร์ว่าไงอ่ะ
ก็บอกว่าปุ๊กปิ๊กไม่อยู่พี่ฝน
คราวหน้าต้องตามหาปุ๊กปิ๊กแล้ว
หายากซะด้วยปุ๊กปิ๊กอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนว่ายน้ำมาแล้ว
เอาแล้วว่ายเข้าไปตรงนั้นทำไมพี่เอกตกปลาอยู่
อ้าวมองไม่เห็นขอโทษที
ถ้าว่ายเข้าไปแบบนั้นปลาก็ไม่มากินเอ๊ะเอ๊ะได้แล้ว
ได้ปลาอะไรอย่างนั้นเหรอ
ทำไมได้แต่ปลาปลากระเป้า
นี่ไงได้ปลาแซลมอนมาแล้ว
ลงไปจับง่ายกว่าละมั้งเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่ฝนจะไปหาลอล่าแล้วล่ะนะ
ปลาปักเป้าสองตัวทำอะไรไม่ได้เลยลอล่าอยู่ข้างบนนะพี่ฝน
มาตามมาหน้าตามมาพี่ฝนมีปลาแซลมอนอย่างเยอะ
เดี๋ยวตามไปรู้สึกว่าจะมีปลาเข้ามาแล้ว นั่นไงนั่นไง
ได้ปลาอะไรมา
น้ำมาแล้วแล้วได้ปลา ฮะ
ปลาปลากระเป้า
ไม่ใช่ปลาปลากระเป้า
ปลาย่าง
นี่ปลาอะไรปลาทองเหรอ
ปลาหมึก
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
ปลาตะเพียน
ถ้าอย่างนั้นเราก็นำปลาตัวนี้ไปให้กับรอล่าดีกว่า
เหมียว
อยู่ไหนอะพี่ฝนเจอเปล่า
ลอล่าอยู่นั่นไง
อยู่นั่นไงพี่ฝน
เหมียว
อืม ไปไหนแล้วอะ
ลอล่ามาทางนี้แล้วครับพี่ฝนมีปลาแซลมอนนะ
อ๋อพี่เอกวิ่งไม่ได้เพราะว่าหิวเกินไป
นี่ไงนี่ไงตามมานะตามมา
เดี๋ยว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 ฮะ
มาแล้ว
อะไรอะพี่ฝนให้แค่ปลาแซลมอนตัวเดียวลอล่าก็เป็นเพื่อนกับพี่ฝนเลยเหรอ
ใช่บอกแล้วลอล่าชอบกินปลาแซลมอน
อืม
เหมียว
ถ้าแบบนั้นเราก็เราก็กลับได้แล้วเราได้ลอล่ามาเป็นเพื่อนเพิ่มแล้วนี่นา
ใช่มาทางนี้แล้วเข้าตามมานะตามมา
แกะสีน้ำตาล
แกนี่สีน้ำตาลคืออะไร
ก็แกะสีน้ำตาลเนี่ยเขาเดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็แกะสีขาว
แกสีขาวเหรอ
เรากลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านเหรอ
เอาแล้วบ้านหายไปไหนแล้วพี่ฝน
บ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ฝั่งไหนเราเราเพิ่งมาจากฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งข้างหลัง
ข้างหลังก็ไม่มี
ไม่ใช่ข้างหลังนี่ทางนี้
บ้านหาย
บ้านจะหายไปได้ไงนู่นอยู่ข้างหลังนู่น
อ๋ออยู่คนละฝั่งจริงๆด้วย เอาละกลับบ้านกันดีกว่า
อยากจะบอกว่าที่นี่มีคุณแกะสีน้ำตาลอยู่ด้วยนะ
ก็ใช่ไงแกะสีน้ำตาลแล้วก็แกะสีขาว
เดี๋ยวพี่ฝนจะพาคุณแกะสีน้ำตาลกลับบ้าน
แต่ว่าพี่เอกยังไม่ได้ทำฟาร์มเลย
ไม่เป็นไรพี่เอกก็ไปทำฟาร์มให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวพี่ฝนมีหน้าที่พาคุณแกะกลับบ้าน
ถ้าอย่างนั้นพี่เอกจะกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปทำก้อนหินแล้วก็มาทำนี่เลยคอกแกะ
ข้อแกะเหรอ
แบบนี้เลยอ้าวโบ
มาแล้วมาแล้ว
พี่ฝนจะพาเขามายังไง
นี่ไงเดี๋ยวพาว่ายน้ำข้ามไป
แล้วเขาจะว่ายน้ำมาได้ไงอ่ะ
คุณแกะว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
คุณแกะว่ายน้ำเป็นไหมก็คงจะว่ายน้ำเป็นน่ะ
แต่ว่าในชีวิตจริงเขาอาจจะว่ายไม่ได้นะ
เขาว่ายได้แต่ว่าเขาว่ายได้ช้าไง เอาละนะ นำหินออกมาแล้วก็แปรรูป
ได้อะไรมา
พี่เอกจะทำรั้ว
ทำรั้วเหรอ
รั้วที่เป็นก้อนหิน มาแล้วมาแล้ว พี่ฝน
มาแล้วมาแล้วเหมือนกัน
แล้วคุณแกะไม่ข้ามมาล่ะ
นี่ไงกำลังพาไป
ทำไมเขาเดินช้าจังเลยอ่ะ
ใช่เขาเดินช้ามากเลย เขาไม่ได้เดินนะเขาว่ายน้ำมา
ไม่ ไม่มีใครจมน้ำใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เหมือนลอล่าจะว่ายน้ำไม่ค่อยคล่องนะนั่นน่ะ
ลอล่าขึ้นไปบนฝั่งก่อนก็ได้นะ
ใช่แล้ว ลอล่า ข้ามฝั่งมาก่อนเร็ว
เหมียว เหมียว
พี่ฝนต้องรีบขึ้นฝั่งก่อน ลอล่าเขาจะได้กระโดดข้ามมาทีเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุณแก่เขาก็จะว่ายน้ำตามมาเหมือนกัน
คุณแกะไม่จมน้ำนะ แต่ลอล่ารู้สึกเหมือนจะจมแล้วเร็วเข้า
มาทางนี้แล้ว
ไหนอะ เอาลอล่ามาได้ไงเนี่ย
เหมียว
ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวพี่เอกจะรีบไปทำคอกแกะก่อนตรงไหนดีเนี่ย
ใกล้ๆแหล่งน้ำก็ได้นะ
บนนี้ดีไหม ไม่น่าจะดี ถ้าอย่างนั้นเราก็เหลือแค่ที่เดียวแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ข้างล่าง เราจะเริ่มทำคอกแกะจากตรงนี้ อืม ตรงนี้แหละดีละ
มาเร็วเข้า
อ้าววางผิดอัน เดี๋ยววางใหม่จะต้องเอารั้วมาวาง
คุณแกะมาแค่คุณแกะสีน้ำตาลคนเดียวเอง
อ่าแล้วคุณแกะสีขาวไม่ตามมาเหรอ
เขาตามมาไม่ทันน่ะ
พี่ฝนก็กลับไปรับใหม่โบหลบก่อน
ต้องกลับไปรับใหม่แต่ว่าตอนนี้พี่เอกจะต้องสร้างที่อยู่ให้กับเขาก่อนนะ
กำลังสร้างอยู่เมื่อกี้โบเดินมาขวางทางพี่เอกก็เลยทำต่อไม่ได้ พอไหม
พอแล้ว
แค่นี้ดีกว่า
เยอะเกินไปไม่ดี
รู้แล้วว่าไม่ดีแต่อยากให้กว้างๆหน่อยอ่ะ เอาแล้วนะ ขอขุดออกไปก่อน โบนายหลบสิ บู พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
โบชอบมาแกล้งบังไม่ให้เพกวางบล็อกอ่ะ มาแล้วยัง
มาแล้วมาแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเพกทำรั้วให้ครบแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำประตูมาให้นะ วางวางแล้วก็แบ่งคนละครึ่งวางวางวาง
เรียบร้อย
โบนายหลบสิ เอาแล้วนะ ต่อไปพี่เอกจะต้องไปทำประตู
ประตูเหรอ
ก็ต้องใช้ไม้อีกแล้วอ่ะ เราไม่มีไม้เพียงพอแล้วล่ะพี่ฝน เอาละตอนนี้กลับมาที่นี่แล้วก็หยิบไม้ออกมาสักบล็อกหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ทำการสร้างประตู
ทำประตูได้หรือเปล่า
ประตูจะต้องใช้ไม้สติ๊กด้วย ไม่มีมีแต่บันไดอ่ะ ไม่มีเหมือนกัน แย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
หาวิธีทำประตูไม่เจอ ไม่อยู่ตรงนี้ด้วย หรือว่า
หรือว่าอะไร
นี่ไง พี่เอกมีสติ๊กไม่เพียงพอ เขาก็เลยไม่ขึ้นวิธีการทำประตูมาให้ขึ้นมาแต่วิธีการทำรั้ว
แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีเลยนะ ถ้าเราไม่มีไม้ใช้นะ
ถูกต้องเลย นี่จะทำประตูจะต้องทำกันกลับกันกับรั้ว ได้มาแล้วพี่ฝน
มาสร้างประตูเลยตอนนี้พี่ฝนพาคุณแกะเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มืดมากแล้วด้วยตอนเนี้ย มาแล้ว
อยู่กับลอล่า
เอาแล้วนะ วางแล้วนะครับ
สำเร็จ แต่เดี๋ยวก่อน
พี่ พี่ว่ามืดเกินไปอ่ะ
ใช่ นั่นพี่ฝนเจออะไรบางอย่างด้วย
พี่ฝนออกมาเร็ว
พี่ฝนเจอนู่นเลย เขามีดวงตาสีม่วง
มีดวงตาสีม่วงเลยเหรอ
ใช่ ดวงตาสีม่วง
นี่ใครอ่ะ
นี่คือซอมบี้
อ้าว โอ้หล่นหล่น อย่าเข้ามานะคุณซอมบี้
นอกจากซอมบี้แล้วยังมีคนอื่นอีก
นี่ เอาโบ้ฉันขอโทษ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เมื่อกี้ตีคุณซอมบี้แต่ไปโดนโบ้
เอาโบเป็นไรหรือเปล่า
เป็นไรหรือเปล่าโบ้ โบ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ฝนพี่ฝนให้อาหารให้ปลาโบกินก่อนก็แล้วกัน
งั้นฝากพี่ฝนดูแลโบ้ทีนะ พี่เอกจะไปปักไฟรอบๆนี่ก่อน
ปักปักก่อนได้เลยเพราะว่าตอนนี้ monster เริ่มมาแล้ว
มาเยอะจังเลยตรงนี้มืดๆเนี่ยพี่เอกคิดแล้วว่าจะต้องมี monster ออกมาจากตรงนี้นะ นี่คืออะไรกันน่ะ เหมือนจะเป็นถ้ำเลยพี่ฝน
เป็นเหมืองหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นรอยแยกที่ลงไปต่อข้างล่างได้พี่เอกว่าน่าจะมีซอมบี้อยู่ข้างในเต็มไปหมดอะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องปกป้องบ้านของเรา
อืม นี่นี่นี่ปักไฟก่อน เดี๋ยวมายังไงกันเนี่ย
ใครมาเหรอ
นี่ไงเขาเขาคือคุณสเกลตันคุณกระดูก เอ้ยช่วยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนไปช่วย
ช่วยด้วยนี่เพกปักไฟรอบๆแล้วแต่เขามาเกิดได้ไงอะ
แย่แล้วแบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเพกไปช่วยนะพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนซ่อนแอบก่อน
อืม มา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 นี่นี่
โอ้ นี่แน่จัดการเลย
เรียบร้อยได้กระดูกมาด้วยนะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วลูกธนูที่ปักแขนอยู่ทำไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
พี่เอกคิดว่าเราควรจะไปนอนพักผ่อนนะพี่ฝนนะ
ใช่
พอเรานอนพักผ่อนเสร็จแล้วเราตื่นขึ้นมาเราก็จะสบาย พี่เอกคิดว่าเราน่าจะต้องสร้างเตียงนอนเพิ่มแล้วนะพี่ฝน
สร้างเตียงนอนเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
เอา เอาไว้วันอื่นแล้วกันดูดิ
นี่ไงเช้าแล้วพอดี
นั่นไงคุณแกะที่อยู่ในคอกของเรา อ้าวทำไมมีแค่คุณแกะสีน้ำตาลน่ะ
อีกคนนึงเขาไม่มา
พี่ฝนไปตามคุณแกะสีขาวมาหน่อยดิ
ได้เลยนู่นนะเขาอยู่ฝั่งนู้นนะเขาไม่ยอมมาตอนแรก
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะอยู่เป็นเพื่อนคุณแกะ สีน้ำตาลนะ
นี่ไง มาแล้วมาแล้วพี่ฝนไปพามาแล้ว
งั้นก็พาเขาเข้ามาในนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่เอกจะเปิดประตูให้ หลบหน่อยครับคุณแกะ
นี่ไงพามาได้แล้วสำเร็จแล้วล่ะ
เข้ามาเลย
เชิญด้านในได้เลยนะคะที่นี่อยู่ได้สบายสบายค่ะ
อืม ในที่สุดเราก็ทำคอกแกะได้เรียบร้อยแล้วนะพี่ฝนนะ
แล้วที่สำคัญนะเราเจอลอล่าแล้วด้วย
ดีจังเลยนะ